ส่วนคืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะสำหรับ EP 2 นะคะ ในละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามีต้องบอกเลยว่า EP นี้เข้มข้นแล้วก็ดุเดือดสุดๆเลยทีเดียวละค่ะ ออกอากาศเป็นแค่ตอนเดียวนะคะ ได้รับกระแสตอบรับดีมากเหลือเกินสำหรับละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามีของผู้จัดพี่แอน ทองประสมค่ะ ในตอนที่ 2 ที่เราจะได้รับชมกันในคืนนี้ พี่แอนฝากมาบอกว่าจะเข้มข้น สนุกสนานแล้วก็ up level ขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ หลังจากตอนที่แล้วนะคะเมยกับเธียค่ะ ได้แต่งงานกันแบบปลอมๆ มาคืนนี้ทั้งคู่ค่ะ ก็ทำข้อตกลงกันว่า จะไม่เผยเรื่องแต่งงานนี้ให้ใครทราบเด็ดขาด รวมถึงเรื่องราววุ่นๆนะคะที่เกิดขึ้นในบริษัท เราจะได้เจอกับความบันเทิงจากเหล่าพนักงานออฟฟิศทั้งหลายนะคะ รวมถึงความโหดความขรึมของเธียในที่ทำงานด้วย และที่สำคัญค่ะ วันนี้จะมีคนมาป่าวประกาศ เปิดเผยเรื่องการแต่งงานของเธียกับเมยให้คนอื่นได้รู้อีกด้วย ว่าแต่จะเป็นใครเป็นคนแฉ และเธียกับเมยเนี่ยจะเอาตัวรอดได้ยังไงนะคะ เมื่อความลับที่พยายามปกปิดไว้รั่วไหลได้ยังไง ติดตามกันได้ค่ะกับละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามี เวลา 20:20 น.คืนนี้ทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ